ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อบ่าวการในช่องบ่าวการกันเอง มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งอีกภารกิจหนึ่งครับช่วง ปิดเทอม ว่า บ่าวการเฮ็ดอีหยังแหน่ หนึ่งละภารกิจนี้ ที่ต้องดูแลก็คือ คือหยัง เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันครับ พี่ มานี่มานี่ เอา สวัสดีครับ นี่แหละครับภารกิจเอาเอาเอานี่นี่นี่กิน แม่ลูกอ่อนครับ ลูก แปดโต กินกินกิน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งลูกมันครับ กินกินกินแล้วมีน้ำนมไปเลี้ยงลูก โอ้ย แม่ลูกอ่อนครับเพิ่งออกลูกได้สองสามมื้อนี่ นี่ตนเลยหากับเขาวกับน้ำมาให้กิน มาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งลูกมันครับ โอ้ย ยังไง นี่ครับ เห็นบ่ครับ จักตัวละนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว โอ้ ครับ ครับสู้ๆกันสิได้มาเบิ่งเพิ่นนี่แหละครับ ยี่ตน เอามามามา โอ้ย เอากินกินกิน เออ นี่แหละครับ สิบ่มาเบิ่งกับจิตลิตน ก็ต้องหาหยังมาให้เพิ่นนั่นล่ะครับ ดูแลได้ซ้ำดูแลล่ะครับ มีหยังก็กิน <laughs> เอ้ย แต่ลิตนบ่ครับ เบิ่ง นี่ก็ต้องมาเบิ่งเพิ่นนี่แหละครับ ตามหาอยู่สองสามมื้อว่าไปอยู่ไสนะครับ เพิ่งมาพ้อได้ยินเสียง ครับ นี่ยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวพาบ่าวการสิพาไปเบิ่งนี้ครับ อีกแม่หนึ่งครับ อีกแม่หนึ่งแม่นี่แปดตัว อีกแม่หนึ่งว่าแม่นประมาณสิบตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ ไปครับมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งหลายโตอยู่เลยครับครับเห็นบ่นี่ครับ กินนมอยู่โอ้สิบตัวเลยครับนี่โมเมนต์น้อยๆนะครับนี่ ทุกเช้าเฝ้าการก็สิได้หาอาหารมาให้เพิ่นนี่นะครับนี่ต้นศาสตร์เพิ่นครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด็กๆ คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บ่าวการก็ถิ่มบ่ได้นะครับก็ต้องมาเบิ่งเพิ่นมีส่ำใดก็เอามาให้เพิ่นได้กินได้อยากนะครับก็คลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าจะค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ